เงินเอ้ย เงินเอ้ย ผ่านสิ้นเดือนไปแค่สองสามมื้อ เงินเมิดแองแซง ป๋าเงินอีหยังมาใช้ดี ใช้ม่วน ใช้แซ่บ ใช้นัวแท้ ใช้ทุกอย่าง จ่ายทุกอย่าง สบู่ ยาสีฟัน ยาล้างดาก ยาสระหัว ยาสระผม ยา everything ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ โอ้ my goodness จ่ายอย่างเดียว คันยามเฮ็ดงานมันคือหายากแท้ เงินนี่หายากยาก ซั่วสิได้แต่ละบาทแต่ละสลึง แต่ว่าใช้ง่ายคัก <laughs> นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าเงินไม่ถึงเดือน บ่แม่นเงินเดือน ว้า อย่างที่เขาว่าเนาะ เงินเป็นหยังคือบ่ make love กัน featuring กัน ออกลูกออกหลาน คือเห็บคือหมัด คือปลาลูกคอกแน่ ตอนแรกๆ เอาเงินแบงค์ร้อย แบงค์ 50 แบงค์พันที่ได้รับเงินเดือนเอามาร่วมกัน เป็นหยังคือบ่กอดกัน บ่จูบกัน บ่ featuring กัน ออกลูกมาจักอย่างละ 30 40 50 60 70 80 100 ใบให้ข่อยแน่ พอได้มีความสุข เปิดเบิ่งยามใดออกพรวดพรวด เปิดเบิ่งยามใดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เปิดเบิ่งยามใดกระเป๋าสีกวกกวกในเปียงหยังโน่นนี่ อันนี้แฮ่งเปิดแฮ่งเหลือหน่อย ตอนแรกก็เป็นใบอยู่เด้ ยามแรกตอนแรกก็เป็นสีเทา จักหน่อยเป็นสีม่วง จักหน่อยกลายเป็นสีแดง จักหน่อยก็เป็นแบงค์ 20 จักหน่อยเหลือแต่เหรียญบาท เฮ้ย